รุ่นร่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เกือบตายกู
ไอ้เหี้ยกูร่วงไปแล้วไอ้โอเคเดินลงไปอ่ะ
อ๋อ
เหี้ยตายแก๊สอีกว่ะ เฮ้ยกูโดนลูกสามมึงอยู่ไหนหมด
ตวง ไอ้ติ๊บมาวะ
มันมาไอ้สัตว์
ไอ้ชี้ยไม่ล่วงไอ้สัส
ชุบมันอยู่กูมีแท็บทอง อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแถบล็อกสัตว์ อีเวทไปไหนวะเนี่ย แต่ที่มันจะบวก ข้างหลังมึงอะโดนออมแล้ว
อุ้ยไอ้สัส
เออ อัดเลยอัดเลยอัดเลยจะร่วงหมดแล้ว ออกไปยิงเลย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่มาเก็บที่หลังได้หมดเลยแบบ
คิวลีเดอร์เลยเฮีย ล่วง
หมดยัง
ยังเหลืออีกตัวข้างหน้านู้น ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเก็บเรียบเลยเหี้ย
มาแล้วมาขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นล็อกมันแก้ไหมน่ะ
ขึ้นดิ กูบอกอยู่ว่าขึ้น แตก
พอแตก เออล่วงไปได้สัตว์
เอาเฮ้ยเดี๋ยวหลังมาไงอะ
ไอตัวที่โดดออกมาไง
มึงค้างไงเฮียฟิล์ม
ไอ้เหี้ยเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
ตายตายเหี้ยเด็ดกลางไอ้เหี้ยี
ไอสัตว์เกือบไอ้เห้ยต้นตีนเหอะเหี้ยกูก็ว่าอยู่ไอ้สัตว์แม่งกระตุกไปช่วงหนึ่งไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนกูเลยสัตว์ เอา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 กูคุยแล้ว กูคุยแล้วกู เฮ้ย เฮ้ยเน็ตไอ้สัตว์ โอ้โหเน็ตเหี้ย
あっちにリスポーンビーコンよ。他の部隊から攻撃されてる。ジャンプドライブ投げるわ。
独立変数を加えた。ガストラップ設置完了。
เออสุดเด็ดกลางก็เพื่อนแตกแล้วเหี้ยวงบีบตายมึงเลย
โอ้ยเหี้ยเน็ตเหี้ยจัดไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยวงบีบตาย
ตีนนี่เหี้ยเน็ต คือเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้ส้นตีนเอ้ยแมง
เด็ดกลางก็มึงเลย
ไอสัตว์ไม่ล่วงไอ้เหี้ยแม่ง
มึงยิงกันไปก่อน
ดิไอสัตว์
เฮ้ยใครสลิงข้ามหัวกูงั้นไอ้สัตว์ หมดตีไปแล้วนะ30
เข้าได้แล้ว เออไอสัตว์
เฮ้ยบวกบวกบวก เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยยิงกูเนี่ยทำไม damage มันเข้าอย่างวะ
ไอสัตว์เอ้ยตัวเดียว วิ่งเยี่ยมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงยิงมึงเหมือนมี double tap เลยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะนี่เฮ้ยเฮ้ย
แมท
เฮ้ยกูจะเข้าไปต่อยอยู่แล้วจัดเฮียแต่แม่งชักแม็กเสร็จไวเฮียกูก็เลยยิงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่บังไอ้สัตว์บัง ไอ้เหี้ยแชมป์แบบว่าเฮียมากไอ้สัตว์
โอ้โลบ้าไอ้เหี้ยกูตายหาไปตั้งนาน damage มึงแค่นี้เหรอ